สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่อำจะพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ไข่เจียวชะอมค่ะ ชะอมหลังบ้านนี่แหละค่ะ ที่เราปลูกเอาไว้กันนะเนาะ ไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะชะอม เมนูง่ายๆค่ะ ชะอม ไข่ น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ผักต้มค่ะ เมนูของวันนี้ แม่อำกำลังทำไข่เจียวชะอมนะคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ อร่อยมาก วันนี้กรอบอร่อยค่ะ แล้วก็ต้องทอดปลาทูคู่กันด้วยนะคะ ถึงจะเข้ากันเข้ากัน มีผักต้มเนาะ ผักต้มก็ผักหลังบ้านนี่แหละค่ะ มะเขือพวงกับมะเขือที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ผักสดๆของเราเองเนาะ ไม่ต้องซื้อที่ตลาดค่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋าเนาะ แล้วก็น้ำพริกกะปิสักถ้วยก็พอค่ะ มื้อนี้